เดี๋ยวผมจะมารีวิว นิสสัน บิกเอ็มฝาแดงจอโค้งให้พี่น้องที่กำลังมองหารถไว้เข้าไร่เข้าสวนนะครับ เดี๋ยวดูคันนี้กันเลยนะครับ เครื่องเกียร์นี่ผ่านแน่นอน เมื่อวานนี่ผมไปขับมาจาก โคราชนะครับ ขับมาจากโคราชเลย ระบบไฟติดครบหมดนะครับ ระบบไฟติดครบหมด อ่ะเดี๋ยวมาดู น้ำกันแบตดีนะครับ แบตดีแบตใหม่จริงๆเลย เบรกก็ใหม่จริงๆนะครับเจ้าของก็ดูแลมาดีนะครับ น้ำวนปกตินะครับ น้ำวนปกติ เครื่องไม่ไอไม่พ่นแห้งๆเลยนะครับ แห้งๆเลยครับมาจากโคราชเมื่อวานนี้นะครับ BD25 นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูสีสันกัน สีสันก็พอดูได้นะครับ ไม่ถึงก็สวย นะครับ มีรอยขีดข่วน ภาษี68ธันวาสิ้นปีนี้เลยนะครับ ภาษีสิ้นปีนี้เลย สีสันก็ตามนี้เลยนะครับ เข้าไร่เข้าสวนไม่ต้องซีเรียสนะครับ ภายในก็ถือว่าโอเค นะครับแอร์นี่หนาว หนาวจริงๆนะครับแอร์ นี่ภายในก็ถือว่าโอเคนะครับ ภายในก็ถือว่าโอเค นี่เลยนะครับ สีสันแม็กไลเนอร์นะครับล้อแม็กยางดี นะครับ สีสันก็มีรอยขีดข่วนปกตินะครับ ตามอายุการใช้งานของรถ นี่ตามนี้เลยนะครับ ตามนี้เลย ระบบไฟติดครบหมดนะครับ ระบบไฟติดครบหมด สีสันก็ตามเนี้ยอย่างที่เห็นนี่เลยนะครับ ระบบไฟติดครบหมด ซ้ายขวาหน้าหลังนะครับแผงประตูด้านขวา นี่นะครับ สวยนะครับ ภายในก็สวย ไม่ใช่ขี้เหร่นะครับ เครื่องนี่100%ดีแน่นอนนะครับ ไฟระบบไฟซ้ายขวาติดหมดนะครับ ทีนี้เขาก็เบียดอะไรมานิดนึงนะครับ ไม่ใช่ปัญหา พี่น้องเอาไว้เข้าไร่เข้าสวนมาเอาครับ ราคาก็ไม่แรง นะครับรถขับดีมากๆเลยช่วงล่างแน่นตึ๊บนะครับ ช่วงล่างแน่นตึ๊บเลย ขับดีมากเลยนะครับ ขับมาจากโคราชเมื่อวานนี่200กว่าโลนะครับสำหรับเจ้านิสสันบิ๊กเอ็มนี่นะครับ พี่น้องท่านใดสนใจนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับคันซีดี แอร์นี่หนาวเลยนะครับแอร์นี่หนาวเลยพวงมาลัยธรรมดาแต่เบานะครับ เพราะว่ารถ ปี38นะครับ รถปี38แล้วนะครับ พวงมาลัยธรรมดาแต่เบาภาษี68ธันวา สิ้นปีนี้กันเลยนะครับ สิ้นปีนี้กันเลย พี่น้องท่านใดสนใจ มาขับกลับเลยนะครับ มาขับกลับได้เลย ไม่ต้องไปซ่อมอะไรนะครับ เอาไว้เข้าไร่เข้าสวนไว้เข็น สารพัดที่จะเข็นนะครับ สนใจก็โทรมา ครับผม